อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นักเลงมากเลยนะเราวันนี้พี่อุ๋ยครับผม
อ้าวสวัสดีว่าไง
ครับผมนะเอามาแล้วครับมอเมาคึกคักครับผมรายการสนุกคึกคืนของคนวัยมอ
สดแบบนี้นะสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ
ใช่แล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กับจิ้งโก้ทั้งสองคนนะฮะวันนี้นี
ครับ ก็พูดคุยกัน่ได้เหมือนเดิมครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทูมิวสิกทีว
ใช่แล้วนะฮะอ่ะ
ี
topic ของเราประจำวันนี้ให้กับคุณผู้ชมนั่นก็คือนะฮะ item เครื่องแต่งกายที่คุณนี่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรในนี้ผมเอ้ยอ๋อผมเอามาของผมคือ
เกงในบอกเลย
เออ อันนี้เขาเรียก item แบบนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอเทมครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยต้องใส่
อ๋อครับครับ
ของผมนี่ต่างหู
เออต่างหูเหมือนกันเป็นคนชอบใส่ต่างหู
อ่าโหถ้าวันไหนนะถ้าวันไหนขาดนะพี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหไม่มั่นใจ
ต้นออกไปเดินหาซื้อเลยปะ
ถึงขั้นสมัยก่อนมี
โอ้ยอย่างนั้นเลยครับ
สมัยก่อนนี่คือหาซื้อเลยอ่ะ
หาซื้อแบบของแมนๆไม่ได้ของผู้หญิงเป็นระยะลงมานี่เอาไหม
อะไรมาติ้ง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 ว้ายไม่เอาสิพี่นะฮะเอาแบบเรียบๆนะของพี่อุ๋ยเป็นอะไรต่างหูเหมือนกันใช่ไหม
เอา <laughs> ครับ ต่างหูครับ
นาฬิกา
เออต่างหูนาฬิกาอะไรอย่างนี้
อืมนะครับแว่นตาพี่อุ๋ยแว่นตาก็โดดเด่นด้วยแว่นตา
ก็มีบ้างไม่มีบ้างครับหลังๆเรื่องขี้เกียจใส่บ้างไม่ใส่บ้างครับ
ฮะเคยหายไหม
โอ้ยส่วนใหญ่จะพังครับหายก็หลายอันครับหายนี่หายโง่ๆเลยครับ
เออ ยังไงนะ
ส่วนใหญ่แบบไปลงเรืออะไรเงี้ย
อ๋อเรือ
ชอบหล่นน้ำก็อีกอย่างหนึ่งคือขี่มอเตอร์ไซค์ครับบางอันมันจะเป็นแบบบางๆเบาๆมากๆเหน็บไปที่เสื้อบ้างกระเป๋าเสื้อบ้างก็ลืมขี่มอเตอร์ไซค์บิดไปปุ๊บื
เรือ อ่า เออ ปิว ป น
ลงไปอีกรถอีกทีเฮ้ยไปไหนแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยทีเดียวนะอ่ะส่งมาบอกได้นะครับน้องๆครับผมนอกจากจะทักทายศิลปินที่คุณรักแล้วนะฮะ
เออ ครับ
item ที่คุณขาดไม่ได้เลยนะฮะมีอะไรกันบ้างนะครับ
ตังของพี่ตังในกระเป๋า
โอ้โหอันนี้อันนี้สำคัญที่สุดจริงๆนะพี่นะ
อ่าแต่วัน
ล้วงไปสบายใจนะ
ใช่ครับลงไปเจอตังในกระเป๋านี่เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วครับครับ
ครับผม นะฮะอ่ะ
อ้าววันนี้สาวก เอ็กซ์ โอ แอล
ใช่
ทั้งหลายนะครับอย่าอย่าพลาดดูรายการเรานะครับ
ครับห้ามพลาด
อย่างต่อเนื่องต้องดูอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้มีอะไรครับสองครับ
นะวันนี้เรามีของรางวัลพิเศษนะฮะพี่อุ๋ยฮะด้านนี้ <laughs> นี่เลยพี่อุ๋ยจัดให้นะฮะมอเมาส์คึกคักจัดให้ทูมิวสิกจัดให้เลยนะฮะมาแจกน้องๆนะครับกันแบบเต็มๆนะครับผม เอ็กโซ ดันฮะอัลบั้มเต็มชุดที่สองของ เอ็กโซ นั่นเองนะฮะแต่แต่แจกแจกช่วงไหนติดตามนะทั้งรายการในมอเมาส์คึกคักวันนี้นะครับห้ามพลาดนะ
ไงเล่า เออดูดูแล้วเปลี่ยนช่องไม่ได้ครับเพราะดูดูอยู่แล้วแบบเอ้ยอยากแจกแล้วเราก็แจกเลยเออ
เออ นะฮะปุ๊บปั๊บรับโชคไง
เออปุ๊บปั๊บแจกปุ๊บปั๊บแจกแจกสามรางวัลนะครับสามคนนะครับ
ครับผม เออนะฮะเราจะรับสายทั้งหมดสามสายในวันนี้นะฮะ
ครับ
แฟนคลับนะครับผม เอ็ก โอ แอล ทุกคนห้ามพลาดนะครับ
ครับมาพลาดไปเสียดายแย่นะครับ
ใช่พี่อุ๋ยนะฮะ
อ่าช่วงโดดเด่นเด้งดังของเราในวันนี้นะครับเป็นอะไรที่หนุ่มๆอย่างเราชอบกันอยู่แล้วครับ
ช่วง มีใครพี่ ครับผม
แฟชั่นรองเท้าแนว street นั่นเองครับ
อ๋อนี่พี่อุ๋ยก็โหเราพี่อุ๋ยมีหลายคู่พี่อุ๋ยพี่แบงค์นะผมเห็นนะ
โอ้ผมไม่เยอะเท่าแบงค์หรอก
พี่แบงค์เยอะจัดนะ
<laughs> แบงค์เยอะมากแต่หลังๆก็เลิกซื้อมาแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยซื้อละ
ฮะ เออ
พอรู้สึกว่าที่มีมีอยู่แล้วแบบมองแล้วไม่ค่อยได้ใส่เลยวะแต่บางคนก็อาจจะมี
<laughs> พังนะบางทีอ่ะ
บางคนมีความสุขที่ได้มองครับแต่ผม
อ่าสะสม
เออแต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บส่วนใหญ่ผมเอามาใส่หมด
ใช่
เราไม่ค่อยเสียดายกลัวเลอะกลัวพังใส่แหลก
เออ
คือซื้อของมาไม่อยากให้ไม่อยากไปเป็นทาสมันครับ
ครับผม
ซื้อมาใช้คิดแบบนี้อ่ะ
เออ ผมก็ชอบรองเท้าเนี่ย
อืม
นะฮะพี่พี่ชายผมหลายคนก็มีสะสมรองเท้าบาสเกตบอลก็มีแบบว่าซื้อมือสองมาใส่แบบใส่กล่องบล็อกบล็อกอะไรเงี้ยให้ให้อยู่ในในในเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม อืม
วันนี้เนี่ยนะฮะใครที่ชื่นชอบรองเท้าหรือ accessory ในแบบแฟชั่น street แฟชั่นเกี่ยวกับรองเท้าเนี่ยต้องคุยกับเขาคนนี้เลย
อืม อืม ครับ
นะฮะเป็นบอกว่า
หรือคนที่สะสมรองเท้าตัวยงนะครับ
ครับผม
ครับผม
เปิดร้านเป็นเจ้าของนะฮะ
สะสมจนเปิดเลยอ่ะเออ
ใช่นะครับผมเป็นลูกค้าด้วยพี่อุ๋ยร้านนี้
อ๋อเหรอครับอืม
นะร้าน V A C นะฮะหรือว่าเรียกกันติดปากว่าแว็กแว็กร้านแว็ก
อืมแต่ก่อนเราจะไปคุยกับเขานะครับคุณบ๊อบเนี่ยครับเราไปดูเขารีวิวรองเท้าสุดโปรดแล้วก็รองเท้าวัยรุ่นไทยที่กำลังนิยมกันเลยดีกว่าครับ
นะฮะ ครับผม
ไปดูครับ
ก็นี่ก็เป็นรองเท้าที่รักและหวงในช่วงนี้จริงๆมันก็มีหลายคู่นะครับ แต่ว่าให้เลือกมาได้คู่เดียวนะครับ ก็จะเป็น Air Jordan หก Slam Dunk นะครับ ซึ่งเพิ่งออกมาไม่นานนะครับที่ชอบและหวงเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่ชอบการ์ตูนอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยไอ้ไอ้รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเหมือนเขาทำเวอร์ชันพิเศษออกมานะครับ ร่วมกับ Slam Dunk นะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวลายรองเท้าเนี่ยเหมือนเอาฉากจากในการ์ตูน Slam Dunk นะครับ มาวางไว้บนรองเท้าเลย แล้วที่กล่องก็จะเห็นชัดกว่านี้นะครับ ก็จะเห็นรูปซากุระงินะครับเป็นตัวเอกของเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ถือว่าหายากมากแล้วก็เข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยไม่ไม่กี่คู่นะครับ แล้วก็นี่เป็นคู่โปรดในตอนนี้นะครับ สวยมากๆยังไม่กล้าใส่เลย ส่วนรองเท้ารุ่นใหม่นะครับ ที่ตอนนี้วัยรุ่นกำลังนิยมนะครับ ก็ หลักๆแล้วจริงๆตอนนี้ก็มีหลายรุ่นมาก แต่น่าจะเป็นตัว Air Max นะครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆนะครับ หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Max วัน นะครับ ที่เป็นรุ่นแรกของ Air Max นะครับ หรือว่าจะเป็น Air Max เก้าสิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น เก้าสิบ แบบ Luna นะครับ จะบอกว่ารองเท้าพวกนี้ขายดีมากนะครับ เข้ามาแป๊บๆนะครับ ไม่กี่วันก็ไซส์หมดนะครับ แล้วก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายแบบที่เลือกนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีทั้งของผู้ชาย แล้วก็ของผู้หญิงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของผู้หญิงกันดีกว่าว่ามีสีอะไรบ้าง นะครับ ของผู้หญิงออกสีหวานๆหน่อยนะครับ ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ ผู้หญิงใส่รองเท้าผ้าใบก็สวยน่ารักไปอีกแบบนะครับผมถ้าใครอยากได้แฟนผู้ชายแต่งตัวแนวเท่ๆนะครับ อาจจะลองหารองเท้าผ้าใบสวยๆสักคู่มาใส่ก็ได้นะครับรับรองว่ามันจะทำให้แตกต่างจาก การใส่รองเท้าแคชชูทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง ก็จะเป็น Roshe Run นะครับ ที่ถือว่าเป็นรุ่นฮิตติดลมบนไปแล้วนะครับสำหรับวัยรุ่นชาวไทยทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ
อ่ะนี่นะฮะ
อ่า
วี ที อาร์ นะครับเล็กๆน้อยๆนะพี่อุ๋ยนะแค่ดูเราก็เพลินแล้วเราชอบรองเท้าแล้วพี่นะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
นะอ่ะต้อนรับเขาดีกว่านี่นะอยู่ในสายด้วย
อ่าเข้ามาคุยกับเขาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณบ๊อบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
อ่าคุณบ๊อบแนะนำตัวให้แฟนๆรายการมาว่าคึกคักรู้จักหน่อยครับ
ชื่อบ๊อบวรกฤษนะครับ เป็นเจ้าของร้าน V.A.C นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบในในตัวรองเท้า sneaker ครับผม
สุดยอดมากครับผมคุณบ๊อบครับวันนี้อยู่กับสองอยู่กับพี่อุ๋ยบูดาเบสนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับพี่อุ๋ย
คุณบ๊อบผม
สวัสดีครับ
ครับผมนะฮะผมบอกเลยนะผมนี่เป็นลูกค้าร้านพี่บ๊อบด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
ผมนี่ซื้อหลายคู่แล้วนะฮะตั้งแต่มีสาขาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวที่สยาม
อืม ขอบคุณมากนะครับที่ที่เอาเงินให้ผมกินข้าว
นี่ ไป นะฮะแต่ผมบอกบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมจะรอช่วงที่คุณบ๊อบเซลล์สักนิดหนึ่งแล้วผมก็แล้วผมก็จะจัดนะฮะผมจัดมาสี่ห้าคู่แล้ว
อืม
Air Jordan สิบสองผมก็ไปซื้อร้านพี่
อ๋อครับผม
นะฮะ
ครับเดี๋ยวช่วงเดือนหน้า
เจ๋งมากทีเดียว
ต้นเดือนหน้าจะมีจัดเซลล์ประจำปีรอบใหญ่รอบเดียวนะครับ ยังไงตามข่าวกันอีกทีได้เลย
เหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุยก่อนละกันก่อนที่นะฮะจะฝากข่าวมานะครับวันนี้นะฮะผมถามก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณบ๊อบเนี่ยหันมาสนใจเรื่องของรองเท้านะครับสไตล์นี้เนี่ยนะครับมีจุดเริ่มต้นไงครับบ๊อบครับ
ได้ครับ คือตอนแรกเนี่ยมันเริ่มจากตอนที่ผมไปเรียนอเมริกาตั้งแต่ตอนมสาม
โอ้ฮะฮะ
นะครับ คือตอนนั้นไปเนี่ยเหมือนแบบไม่รู้เรื่องอะไรไม่ยังไม่ค่อยได้ตามแฟชั่นอะไรเท่าไหร่ แต่พอไปที่นู่นปุ๊บเนี่ยคือเหมือน มันมีแบบพวก Finish Line พวกร้านร้านขายรองเท้าผ้าใบ
ครับผม
เยอะมากแล้วร้านเขาใหญ่มาก
ครับ
อืม
แล้วแล้วที่นู่นเนี่ยคือเขามีตัวเลือกเยอะครับ แล้วก็
เนาะ
คือไม่ใช่มีแต่แบบ Nike Adidas เหมือนบ้านเราแต่ว่ามันจะมีเป็นแบบสิบกว่าแบรนด์
ครับ
แบบมี Dada มี K-Swiss มีอะไรพวกเนี้ย
เยอะจัด
ซึ่งผมมองว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเสน่ห์แล้วผมก็เริ่มใส่รองเท้าผ้าใบตั้งแต่สมัยนั้น แต่ผมจะเลือกไอ้ตัวที่ผมชอบ ผมจะไม่ดูแบรนด์เลย
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็พอเรียนจบแปดปีกลับมาได้ทำงานที่ไนกี้ประเทศไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็เหมือนที่นั่นแหละเป็นที่ที่ผมได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยรองเท้าผ้าใบเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นไอ้คู่สวยๆที่เราเห็นเนี่ย มันผ่านอะไรมาเยอะจากทางดีไซเนอร์มันเป็นเรื่องราวมันมีแรงบันดาลใจ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่รองเท้านะ
ฮะ
เรามองรองเท้าเนี่ยมัน มันมันมันเห็นได้มันมีเรื่องราวให้เราไปเล่าต่อได้เยอะครับ
ครับผมโอ้โหมันมี
ประมาณนั้น
อืม
มันมีความสุขนะคุณบ๊อบนะ
ครับผมใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมผมเห็นคุณบ๊อบรีวิวผมเห็นอ่า Nike Nike Air Air Max วัน ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โฮ สีขาวดำนี่ผมชอบมากจริงๆ Nike นี้
ครับใช่มันคลาสสิกมากครับ
นะฮะ ครับผม
อืม
นะฮะ
แล้วรองเท้าที่คุณบ๊อบสะสมนี่เป็นรองเท้าสไตล์ไหนครับส่วนใหญ่ตอนนี้มีรองเท้าอยู่ทั้งหมดนับได้ไหมครับว่ากี่คู่ครับ
นับล่าสุดผมมีอยู่ร้อยห้าสิบกว่าคู่
พระเจ้า
โอ้โห
ที่เป็นรองเท้าผ้าใบ
โอ้โฮ
ก็คือตีไปว่าน่าจะใส่คู่หนึ่งเนี่ยถ้าใส่วันละคู่เนี่ยผมใส่ได้แค่คู่ละประมาณสองครั้งต่อปี
โอ้โฮ โอ๊ย เยอะจริงๆ
โอ้ย
แล้วของผมว่ารองเท้าคุณบ๊อบนี่แต่ละคู่นี่ต้องแบบ
ครับ
ต้องแบบสุดยอดอะ ต้องแบบหายากอะ
เออผมอยากรู้มากเลยมันต้องมีปัญหาในเวลามีรองเท้าเจ๋งๆเข้ามาในร้านยิ่งมีไม่กี่คู่เนี่ย
เนาะ
ครับ
มีแบบบ่อยไหมครับที่ทำใจขายไม่ได้แบบเก็บไว้เองอยากเก็บไว้เองแล้วก็
เออ
อืม
ไม่ขาย
ไอ้พวกนี้คือพอมาถึงจุดจุดหนึ่งครับผมจะเหมือนปล่อยวางเป็น
ครับ อ๋อจะ
ครับ มันเหมือนมันถึงจุดแล้วเนาะ
เอ่อพอคืออย่างช่วงอย่างตอนนี้ผมเปิดร้านมาเนี่ยเข้าปีที่ปีที่ห้า
ครับ
อย่างช่วงสองสองปีแรกเนี่ยจะค่อนข้างทำใจลำบากหน่อย
ครับผม
อืม
แต่ว่าเหมือนพอแบบอ่าเหมือนบางทีเราก็รู้ว่าว่าจริงๆลูกค้าเนี่ย เขาก็อยากได้จริง
อะฮะ
อืม
ๆแล้วเขาบางคนแบบเหมือนเห็นมามาเข้าคิวตั้งแต่คืนก่อนหน้าที่จะวางขายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอพอผมเห็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนรู้สึกผิดนิดนึงว่าถ้าเกิดเราไปเอามาง่ายๆมันก็มันก็ดูไม่แฟร์
อะฮะ
เพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อืม
นะครับก็เลยเอ่อก็เลยหลังๆก็เลยเอ่อก็ก็ไม่ค่อยเก็บไว้เป็นของตัวเองยกเว้นจะเป็นคู่ที่แบบเหมือนอยากได้ตั้งแต่ก่อนเข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม อืมครับผม
ประมาณนั้น
มองว่าเราเป็นเจ้าของร้านเราก็มีสิทธิ์ได้ เราได้ ได้ของก่อนอะเนาะ
อ่าแน่นอนสิครับ
เนาะ
ใช่ครับ
นะเรามีโอกาสอะเนาะ
<laughs> จะได้ก่อนกับใครใครจะก่อนนี้อีกล่ะครับ
นี่ไงโอ้โฮ
นอกจากคนตัดเย็บอยู่ที่โรงงานแล้วครับแหม
ครับ
<laughs> นะครับผม อะ คราวนี้อยากรู้คำว่า Sneaker นะครับผม มันคืออะไรครับ คราวนี้ผมเห็นมีนิตยสาร หรือว่าเป็นคำนิยามอะไร อะไรยังไงครับ?
Sneakerhead อะไรอย่างเงี้ยครับเรียกคนที่คลั่งไคล้รองเท้า
ครับ
sneaker ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคืออย่าง sneaker เนี่ยมันเป็นศัพท์แสลงตั้งแต่สมัยก่อนคือ
ครับผม
ถ้าให้เล่าไปเนี่ยคือ รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าไม่รู้ว่ารู้จักแบรนด์รองเท้ายี่ห้อ Keds หรือเปล่า
พี่รู้จักไหม?
อะไรนะครับ K
Keds เอ่อ K E D
Keds
เค อี ดีครับครับผม
แล้วก็ apostrophe S อ่ะ
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรองเท้ารุ่นนี้เป็นแบรนด์แรกที่ทำรองเท้าที่เป็นเหมือนผ้าใบ
ครับ
ครับ
เอ่อออกมา แล้วตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีคำว่า sneaker
ครับ
เหตุผลที่คนเรียกว่า sneaker เนี่ยเพราะว่า รองเท้าเนี่ยมันมันเบาแล้วมันมันเงียบมาก
เออ ครับ
คือเหมือนกับว่าเราใส่เข้าไปแล้วอ้อมไปด้านหลังใครเนี่ยเขาจะไม่ได้ยิน
อ๋อ
เหมือน
มัน
เวลา
พวก
ก็เลยเป็นเหมือนคำว่า
อืม
sneak ที่แปลว่าย่อง
ย่องนะครับ
อ๋อย่องครับผม
อ่ามันก็ มันก็เหมือนศัพท์แสลงมาเป็นว่าเหมือนนักย่อง sneaker อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นคืออ่าที่มาของคำว่า sneaker ในในครั้งแรก
ครับผม
อ่าแล้วก็แล้วก็อ่า sneakerhead เนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่แบบชื่นชอบรองเท้าผ้าใบรองเท้าที่ทำมาจากพวกพื้นยางพื้นโฟมอะไรหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รองเท้าหนัง
อะฮะ
อืม
อะไรประมาณนั้น
โอ้โฮ สุดยอด
แล้วความชอบรองเท้าของคุณบ๊อบนี่ทำให้มีช่อง YouTube Channel ของตัวเองเลยใช่ไหมครับไว้คอยรีวิวรองเท้า
ใช่ครับเพราะ
ให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ใช่ครับ เพราะผมคิดว่าเหมือนบางทีเราถ่ายรูปลงไปเนี่ย
ครับ
เพื่อนๆไม่เห็นว่าไอ้ข้างในรองเท้าเป็นยังไง
ครับ
ใต้พื้นเป็นยังไง หรือว่าดูรอบๆแล้วเนี่ยสีบางทีในรูปกับของจริงก็อาจจะไม่เหมือนกัน ผมเลยคิดว่าเอ้ยเรามีเรื่องราวให้เล่าอ่ะ เราเราเล่าดีกว่าลูกค้าน่าจะแบบ
ครับผม
enjoy ตรงนั้นมากกว่า
โอ้โห ผมว่าดูทั้งทั้งวันน่ะเอาจริงๆ ตอนนี้เรามีภาพของคุณบ๊อบนี่กำลังรีวิวนะ Air Jordan หนึ่ง อันนี้ผมรู้ น่าจะเป็น Air Jordan หนึ่ง
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
สีเขียวสะท้อนแสงพื้นสีเขียวนะฮะ
ครับ
นี่
อืมอาจจะ
นี่ Air Jordan อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
หกป่ะ
สีแดงแดงดำ
อืม
แล้วป้ายสี เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้เออ
ป้ายเป็นโฮโลแกรมที่เป็นสามมิติอย่างนั้น
ทำรีวิวมานานยังครับ อันนี้ฮะ
เอ่อผมส่วนใหญ่เวลาผมทำเนี่ย ผมเริ่มมาทำประมาณตอนที่ผมเข้าเอิ่มเข้าร้านแบบประมาณหลังจากปีหรือสองปีอะครับหลังจากที่เปิดร้านเพราะว่าเอิ่มเหมือนสมัยนั้นเทคโนโลยีอาจจะยังไม่ค่อยบูม
ครับผม
คนอาจจะยังไม่ค่อยตาม
ครับ
แต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปคือทางเราเองก็ต้องเปลี่ยนไปตามตัวเอิ่มลูกค้าด้วยแล้วก็
อื ม
รู้สึกว่าช่องทาง YouTube เนี่ยเหมือนคนมันเข้าเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ครับผมเอานี้เลบรอนเจมส์นะฮะ
อืม โหหลายคู่เลยที่
โอ้รองเท้าล้ำมากเลยนี่เจมส์
หลายคู่ที่ทำกลับมา reproduct นะครับมากลับมาทำอีกครั้งนะครับ
ใช่ ใช่นะฮะ
แล้วแบบโอ้โหนึกถึงตอนเด็กๆที่เราเคยซื้อใส่เล่นบาสเกตบอลแล้วแบบ
โอ้ไนกี้ เปอร์ไคลี่ใช่ฮะ
เห็นแล้ว
คือพี่อุ๋ยกับผมนี่ชอบเล่นบาสเกตบอลเหมือนกันครับคุณบ๊อบครับแล้ว
มันเป็น อืม
อ๋อครับ
ใช่ฮะ แล้วเห็นร้านรองเท้าในรองเท้ารองเท้าร้านคุณบ๊อบนี่ผมเข้าไปผมพูดจริงๆแล้วสติผมเนี่ยไม่ค่อยอยู่เลยคือกรี๊ดแตกทุกทีทีเดียวนะฮะ
อืมครับผม
โอ้โหแต่คู่นี้สวยๆนั้นจริงๆนะครับผม
แล้วนอกจากที่ที่ร้าน V.A.C นี่จะมีรองเท้าแล้วส่วนใหญ่ยังมีเสื้อผ้าแฟชั่นแนว street ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โหมีหมวกมีอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับคือเราก็จะมีพวกหมวกอ่า
ครับ
มีเสื้อผ้ามีอ c เซสซอรีอย่างพวก Rasta Hat ที่เป็นกำไลข้อมืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ครับ
คือคือสโลแกนของเราจะเป็นเหมือนกับว่า strip in swag out ก็คือเราสามารถแก้ผ้าเข้ามาในร้านได้เลย
อื้อหือ
แล้วก็แต่ละพอเราออกไปเนี่ยเรามีของแบบเท่ๆแนวๆให้ทุกคนเนี่ยได้
<laughs> นี่ไงพี่อุ๋ย
อืม
เลือกแล้วเดินออกไปแบบเต็มที่ได้เลยอะไรเงี้ยครับ
แนวพี่เลย โอ้โห
อืม
คือเข้าเข้า V.A.C เนี่ยต้องบอกว่ามีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนน่ะจริงๆนะฮะครบจริงๆอ่ะคือของดีจริงๆอ่ะคุณบ๊อบผมพูดจริงนะทั้งกระเป๋าเป้ทั้งหมวกนะ
<laughs>
ครับผม
กางเกงเนี่ยนะฮะ
แล้วอยากรู้ว่าตอนนี้ V.A.C มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้เรามีเก้าสาขาครับในในกรุงเทพ
ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะย้ายไปสเปลด้านหน้า
ครับผม
ก็อยู่ฟิวเจอร์เหมือนกัน แต่ว่า
ครับผม
เราจะทำร้านให้ใหญ่กว่า
โอเคนะฮะเก้าสาขามีที่ไหนบ้างครับคุณบ๊อบครับเผื่อลูกค้าอยู่ใกล้
ได้ครับ ก็มีสยามสแควร์ซอยหนึ่งนะครับ
ครับผม
สยามพารากอน
ฮะ
เดอะมอลล์บางกะปิ
ครับผม
เดอะมอลล์บางแค
ครับ
เอ็มโพเรียม
ครับผม
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ครับผม
แฟชั่นไอแลนด์
อ่าอันนี้อันนี้ครับผมเคยไป
เซ็นเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
อ่าอันนี้ ครับผมโอ้โหอันนี้ผมขาประจำเซ็นทรัลลาดพร้าวนะกับสยามสแควร์ซอยหนึ่งนะฮะ
อืม แล้วคุณบ๊อบดูแลร้านทั้งหมดทุกสาขาเองเลยหรือเปล่าครับ
ครับผม ใช่ครับคือผมก็จะหาเวลาเข้าร้านไปเรื่อยๆ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะ
สุดยอดเลยนะทำสิ่งที่ชอบแล้วแบบเติบโตขยายสาขาเรื่องนี้เจ๋งมากแบบ
นะ โอ้โหเจ๋งมาก
ขอบคุณ
แค่
จริง
ครับ
ฟังแล้วแบบภูมิใจแทนนะมันเจ๋งมากเลยอะ
ใช่พี่อุ๋ย นะฮะโอ้โหแล้วรองเท้าร้านคุณบ๊อบนี่ผมการันตีเลยนะผมว่าโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยจริงๆนะฮะ
แล้วตอนเราเริ่มที่จะทำเนี่ยเรามีความคิดไหมครับว่ามันจะเฮ้ยจะไปชนกับแผนกกีฬาใน
อืม
department store ต่างๆอยู่แล้วหรือเปล่าเราแบบเรากลัวอะไรอย่างนั้นไหมครับตอนที่จะเริ่มท
อืมตอนนั้นตอนนั้นไม่กลัวว่าจะชนแต่แค่กลัวว่าจะไปรอดหรือเปล่า
ำครับ
อ๋อฮะ
มากกว่า
อืม
ฮะ
ใช่ครับเพราะเหมือนตอนนั้นเนี่ยมันเป็นร้านแรกในประเทศไทยที่เน้นขายรองเท้าแฟชั่น
ครับ
อืม
อย่างเดียว
ผม ครับ
แล้วเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
คือใหญ่ที่สุดในตอนนั้นเลยที่เป็น
อืม
ครับ
ใช่ใช่
รองเท้าแฟชั่น
อ่า
ครับ
ก็ก็จะมีความกลัวอยู่บ้างว่าเออคอนเซ็ปต์นี้เมืองไทยจะจะโอเคไหมเพราะว่า
อืม
sneaker ตอนนั้นเนี่ยคนยังไม่ได้ฮิตเหมือนตอนนี้
ครับผม
อืมเราลงทุนสูงเนอะแบบค่าเช่าที่แต่ละที่
อ่ะฮะ
ใช่
แพง
ครับ
ครับ
มากสยามเนี่ยเราร้านเบ้อเริ่มเลยโอ้โห
ผม โอ้โหแล้วตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลยพี่อุ๋ยไปนอนรอเลยรุ่นที่เขารอกันน่ะ
ครับ
พี่หมดเร็วมากจริงๆ
อืม
อันนี้ผมโอ้โหเพื่อนผมบางทีไปเนี่ยต้องโทรเช็คก่อนว่ายังเหลือไหมไซส์อย่างเงี้ยบางที
อืม
ครับผม
ไซส์หมดเกลี้ยงเลยนะคุณบ๊อบนะโอ้โห
ครับ
นะฮะ
แล้วถ้าน้องๆหรือแฟนๆรายการนะครับถ้าดูอยู่อยากรู้ข้อมูลรองเท้าหรืออยากดูสินค้าในร้าน
ครับ
V.A.C เนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
หลักๆถ้าง่ายที่สุดนะครับก็ Instagram นะครับ
ครับ
ฮะ
V A C Thailand
ครับ
ฮะ
นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Facebook นะครับ
ครับ
V A C นะครับ B K K T H ที่ย่อมาจาก Thailand นะครับ
อ๋อ
ก็
พี่ครับ
search น่าจะขึ้นเลยแหละ
หลักๆก็ประมาณนี้
ครับอืม
นะฮะ
นะครับก็ที่เหลือก็อาจจะลองหา ตามพวก Facebook
ครับ
Message เข้ามาได้นะครับว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอะไรก็ก็ทางเราจะมีคนคอยตอบหรือโทรเข้ามาเลยก็ได้นะครับ
อืม อ่า
ง่ายๆ
ครับผมอ่ะคุณบ๊อบครับถึงช่วงเวลาที่ผมและแฟนๆรองเท้าเนี่ยรอคอยแล้วเดือนหน้าใช่ไหมฮะมีอะไร
อืมครับ
เดือนหน้าครับ
ประชาสัมพันธ์นะฮะ เชิญฮะ
เดือนหน้าคือเราจะมี งานเซลล์ประจำปีนะครับก็ลดตั้งแต่สามสิบถึงน่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับซึ่งจะมีครั้งเดียวต่อปีนะครับช่วงต้นเดือนเดือนเจ็ดเดือนตุลานะครับน่าจะเป็นสัปดาห์ที่สองน่าจะเก้าสิบ
โอ้โห ครับ ครับผม
สิบเอ็ดหรืออะไรประมาณนี้ครับผมสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลา
ฮะฮะ
ยังไงก็ถ้าใครว่างก็ลองแวะมานะครับแถวสยามสแควร์ซอยหนึ่งหรือลองตามข่าวผ่าน
ทุก
Instagram นะครับ V A C Thailand ได้เลย
ทุกสาขาหรือที่สยามที่เดียวฮะ
คือจะเราจะจัดเหมือนลานลานกิจกรรมในสยาม
อ๋อจัดรอรอโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหในสยามสแควร์ซอยหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผมใต้โรงหนังสกาล่าครับ
โอ
อื้ ม
เราจะต้องเพลินแน่ๆเลยคุณบ๊อบ
ครับผม
นะฮะนะฮะแฟนๆเตรียมเงินเตรียมตังรอเลยนะฮะ
เก็บตังค์รอได้เลย
ครับ
แฟนๆนะ Nike Air Max นะฮะ
หรือถ้าใครคิดว่าไปป่านนั้นเราจะไม่มีไซส์นะครับก็ไปตอนนี้เลยครับ
<laughs> ไปนอนรอ
ถูกต้อง
ไปซื้อก่อน
ไปนอนรอครึ่งเดือนเลย
ได้
ไม่ก็ไปซื้อก่อนเลยไงก็ต้องทำใจเออถ้าจะรอซื้อลดราคาเดียวอาจจะไม่มีไซส์
อ๋อครับผม เฮ้ยแต่ Air Max วันสีขาวดำคู่นั้นที่ที่ถ่ายมาใน วี ที อาร์ สวยมากเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ติดอยู่ในใจมากเลยครับพูดหลายรอบมาก
ติดอยู่ในใจเลยเหลือหรือเปล่าคุณบ๊อบยังเหลืออยู่เปล่า
เอ่อเดี๋ยวผมต้องเช็คไซส์อะครับคือมันบางบางทีมันเหลือแต่ว่าผมต้องเช็คที่สาขาให้อะครับ
ไม่รู้ว่าไซส์มี
รุ่นนั้นเท่าไหร่ผมถามได้ไหมถามได้ไหมคู่นั้นเท่าไหร่
เอ่อ มันมันมันมีตั้งแต่เอ่อน่าจะ
สี่พันกว่าบาทปะ
สี่พันห้าร้อย ครับถ้าจำไม่ผิด Air Max วัน
โอ
มันจะมีสามพันแปดร้อย
้
Air Max มันจะมีหลายราคาตั้งแต่ สามพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย สี่พัน กว่าจนถึง ห้าพัน เพราะว่ามันแล้วแต่วัสดุอะครับผม
ครับผม โอเคนะฮะ
โอ้
โหเพลินจริงๆวันนี้
ขอบคุณคุณบ๊อบมากเลยครับวันนี้แหมเพลินมากๆมาให้ความ
ได้ครับ
มาถูกวันมากนะ
รู้เรื่อง sneaker นะครับ
ครับผม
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 นะฮะขอบคุณคุณบ๊อบมากครับ
คร
ครับขอับคุณคร
บสวัสดีคร
สวัสดีครั
ับ
บั
บ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาถูกวันของเรานะพี่อุ๋ยนะ
อืมครับ
เรื่องของรองเท้านะพี่นะ
ครับ
นะฮะ
แต่ผมไม่ได้เป็นพวกแบบคลั่งไคล้อะไรขนาดนั้นครับ
นะฮะ
แต่ยังมีหลายคนคลั่งไคล้กับผมเยอะพวกแบงค์เลยบีซี่
ครับ โอ้ยหนักนะหนักเลยคนนั้น
นะครับผมแต่ช่วงหน้านี่ครับพลาดไม่ได้ครับ
ครับผมนะ เอ็ก โซ แอล ทุกคนคุณจะต้องโทรมาสามคนเท่านั้นนะฮะแฟนพันธุ์แท้มีคำถามนะฮะอยู่สามชุดด้วยกันนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวของรางวัลเนี่ยถูกใจน้องอย่างแน่นอนนะพี่หวี
นี่แจกนะครับวันนี้สามสามรางวัลนะครับ
ครับผม
อ่า
เนี่ยนะฮะ
ถ้าแฟนพันธุ์แท้ตอบได้แน่นอนครับ
ครับผมนะศูนย์ สอง หกหกสอง
หกหกสองสี่หนึ่งสามเก้า
สี่หนึ่งสาม เก้า นะฮะเบอร์นี้
อย่าอย่าพึ่งนะครับเม้มไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราบอกให้โทรแล้วค่อยกดนะครับอ่าศูนย์สองหกหกสองสี่หนึ่งสามเก้านะครับ
โอเคนะฮะ
ตอนนี้ชม เอ็ม วี ก่อนครับ
ได้เลยนะสถานการณ์เป็นรอง
คชานนทนันครับ
ลุ้นแทน